ขอต้อนรับเข้าสู่ Minerva Podcast ค่ะ พบกันทุกวันศุกร์เสาร์ในช่องทางปกติ และรับชมก่อนใครในห้องเรียนมิติที่ 5 นะคะ พอดแคสต์หัวข้อตระหนักรู้สู่ตัวตนใหม่ EP ที่ 11 อดีต ปัจจุบัน อนาคต อยู่กับตัวเราเสมอ ในวันนี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องของเวลานะคะ อดีต ปัจจุบัน อนาคต ไทม์ไลน์เวลาที่เรามักจะคิดว่าเรากำลังเคลื่อนผ่านนะคะ เรื่องราวในชีวิตต่างๆไป สิ่งที่ผ่านไปแล้วก็เรียกว่าอดีต เราไม่สามารถย้อนกลับไปเพื่อแก้ไขสิ่งเหล่านั้น เพราะเราได้กระทำมันลงไปแล้ว เราได้เลือกเส้นทางเหล่านั้นลงไปแล้ว และปัจจุบันคือสิ่งที่เรากำลังหายใจอยู่ในช่วงเวลานั้น เรากำลังเผชิญหน้าอยู่ในช่วงเวลานั้น เป็นช่วงเวลาที่เราสามารถตัดสินใจ เลือก และวางแผนการลงมือทำในชีวิตได้ ส่วนอนาคตก็เป็นเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่เป็นสิ่งที่เราสามารถคิดถึง วาดฝัน ตั้งใจ จินตนาการ หรือแม้กระทั่งการสร้างกฎแรงดึงดูดนะคะ ให้การเกิดอนาคตนั้นเป็นอย่างใจที่เราปรารถนา แต่ว่าในเรื่องของจิตวิญญาณนั้น เวลาอดีต ปัจจุบัน และอนาคต มันกลับเกิดขึ้นพร้อมกันนะคะ เวลาที่เป็นเหมือนกับอดีต ปัจจุบัน อนาคตเนี่ย มันมีอยู่แค่ในมิติที่ 3 หรือว่ามิติของโลกนี้ ซึ่งเราจะรับรู้ว่าเรากำลังเคลื่อนผ่านนะคะ เวลาไปทีละนิดทีละนิด แต่จิตวิญญาณนั้น ไม่ได้มีไทม์ไลน์ของชีวิตที่เราจะต้องมานั่งอยู่กับปัจจุบัน คิดอนาคต หรือว่าอะไรกับอดีต จิตวิญญาณนะคะ ที่สูงขึ้นไป เขาจะมองเห็นทุกอย่าง เหมือนกับโลกคู่ขนาน ที่เราสามารถเลือกได้เลยว่า ถ้าเรา action อย่างนี้ แล้วอนาคตจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ก็จะมี choice 1 2 3 4 ให้เลือกว่า เราจะทำแบบไหนเพื่อไปสู่อนาคตแบบไหนนะคะ มันเป็นเหมือนการทดลองอะค่ะ เราเคยพูดเรื่องของโลกคู่ขนาน ใครที่ยังไม่เข้าใจนะคะ สามารถที่จะกลับไปรื้อพอดแคสต์ล่างๆ ขึ้นมาฟังได้นะคะ การที่เรากำหนด จิตเราณปัจจุบันเนี่ยเราสามารถสรรสร้างอนาคต ในรูปแบบได้หลากหลาย เหมือนการดูไพ่ยิปซีนะคะเราเลือกแบบนี้แล้วคำตอบจะออกมาเป็นแบบไหนคะถ้าเราเลือกแบบนี้ล่ะคำตอบจะออกมาเป็นแบบไหน เราเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราถึงทำนายอนาคตได้ เราไปเอาอนาคตมาจากไหน การเกิดดับเกิดดับของโอกาสในการตัดสินใจเส้นทางของอนาคตเนี่ยแหละค่ะ มันมีอยู่กับเราตลอดทุกลมหายใจ เมื่อไหร่ที่เราคิด ว่าเราจะทำอย่างนี้นะในอนาคต นั่นก็เหมือนการสร้างอนาคตที่เป็นเหมือนบับเบิลนะคะที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาปัจจุบันไปพร้อมๆกับเวลาที่เรากำลังคิดอยู่เนี่ยแหละ รวมทั้งอดีตของเรานะคะ ที่เราเคยใช้ชีวิตมา มันก็ส่งผลกับปัจจุบันของเราตลอดเวลาเหมือนกัน ทุกครั้งนะคะที่เราใช้ชีวิตในปัจจุบันเราอาจจะคิดว่าอดีตมันเป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้ว แต่ทุกๆการกระทำของอดีต มันจะส่งผลบางอย่าง กับตัวตนข้างในของเรา จิตใต้สำนึกของเราที่เก็บเมมโมรีเอาไว้ และส่งผลกับการตัดสินใจณปัจจุบันของเราด้วย การที่เรา อยู่ภายใต้เวลาของโลกนะคะ เราจะไม่ตระหนักรู้ว่าปัจจุบันเนี่ย มันคืออดีต บวกปัจจุบันบวกอนาคต เราจะคิดแค่ว่าปัจจุบันคือปัจจุบัน อดีตผ่านไปแล้ว อนาคตคือเรื่องที่ยังมาไม่ถึง แต่ว่า อดีตปัจจุบันและอนาคตนั้นมันอยู่กับตัวตนของเราณปัจจุบันขณะเสมอเลยค่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่จบไปแล้วหรือสิ่งที่ ยังมาไม่ถึง เราอาจจะเคยได้ยินนะคะเกี่ยวกับพวกทฤษฎีสัมพัทธภาพโลกคู่ขนานอะไรพวกนี้ที่เขาบอกเกี่ยวกับ การย้อนเวลา ซึ่งจะต้องใช้เรื่องของ จิตที่มีความเร็วกว่าแสงหรือการเคลื่อนไหวที่เร็วกว่านะคะในเรื่องของแสงหรือแม้กระทั่งการใช้รูหนอน แต่ว่าเรื่องพวกนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะของรูปแบบของการใช้จิตที่มีวิวัฒนาการนะคะผ่านไปถึงระดับที่เราสามารถตั้งสมาธิตั้งสติได้คมชัด มากๆจนถึงขั้นที่เราสามารถกลับไปนะคะอย่างรู้อดีต ที่ไม่ใช่แค่อดีตณปัจจุบันชาติ และ ไปถึงอนาคต ที่ก็ไม่ใช่แค่อนาคตของปัจจุบันชาติด้วย สิ่งนี้คือเรื่องของจิตวิญญาณ และมันก็เป็นสิ่งที่ ในทางโลกของมิติที่3เราก็มักจะได้ยินเกี่ยวกับการระลึกชาติ การทำนายอนาคต เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ ที่เรามักจะเคยได้ยินเรื่องพวกนี้แน่ๆ แล้วก็มีหลายคนที่อาจจะพิสูจน์มันมาแล้วนะคะ คืออาจจะไม่ได้หมายถึงคุณไปพิสูจน์เอง แต่หมายถึงมีพระเกจิหรือแม้กระทั่งคนที่ระลึกชาติได้ แล้วก็เอามาผ่านนะคะ เรื่องราวทอล์กโชว์หรืออะไร ตั้งมากมาย ซึ่งเป็นสิ่งที่เหมือนแสดงให้เห็นว่าจิตของเราเมื่อมีความคมชัด เราสามารถที่จะ ไหลไปกับกระแสของเวลา ในห้วงของ อดีต อนาคต ในช่วงเวลาของปัจจุบันได้เลย ไม่ใช่แค่การทำนายไพ่ที่ไปหยิบเรื่องราวความน่าจะเป็นในอนาคตเท่านั้น แต่มันคือการใช้จิตของคุณเข้าไปอย่างถึง การรับรู้ การเห็น สิ่งเหล่านั้น และเราทุกคนนะคะมีจิต ที่มาจาก ซอสเหมือนกัน จิตเดียวกัน แพทเทิร์นแม่พิมพ์แม่แบบ ลูปเดียวกันเลย แต่ ความสามารถที่ถูกอวิชชาม่านมายาบังตาไว้ มันทำให้เราไม่สามารถที่จะกระเทาะเปลือกตรงนั้น เพื่อเข้าไปถึงจิตแท้ที่มีศักยภาพ มีพลังงานที่มหาศาล จนสามารถที่คุณจะอย่างรู้อดีตและอนาคต แต่วันนี้เราไม่ได้พูดถึง การหยั่งรู้ดินฟ้าอดีตและอนาคตในโชคชะตาแบบนั้น แต่เพียงแค่เกริ่นในช่วงแรกนะคะ เพื่อให้เราเข้าถึงศักยภาพของจิตวิญญาณที่แท้จริง ในความจริงจิตวิญญาณนั้นเป็นเหมือนกับ ที่เก็บความทรงจำขนาดใหญ่ค่ะ เราไม่ได้ลืมอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียว ที่เรากระทำมาในอดีต ไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาติก็ตาม มันยังคงฝังแน่นอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา และนอนอยู่ในนั้น จนกว่าวันใดวันหนึ่งที่เราจะเข้าไปค้นมันจนเจอนะคะ และทุกอย่าง ที่เรากระทำไม่ว่าจะเป็นข้อผิดพลาด ความเสียใจ ความเจ็บปวด ความทุกข์ ความทรมาน ความสุข ความรัก ความผูกพัน มันยังคงนอนอยู่ภายในนั้น และจิตวิญญาณยังคงจำทุกสิ่งได้เสมอ ทุกภพทุกชาติ ทุกสถานที่ที่คุณไปเรียนรู้ ทุกความคิด ทุกเรื่องเลย มันยังคงอยู่ใน จิตวิญญาณของเรา รวมทั้งเรื่องของการหยั่งรู้อนาคตด้วยนะคะ ในมิติที่สูงกว่าเวลามันจะไม่ได้เหมือนกับทั้งโลก ทุกอย่างจะดำรงอยู่พร้อมกัน รวมทั้งความน่าจะเป็นของอนาคต ที่เราสามารถจะทำนายได้ว่าถ้าเราหยิบปัจจุบันด้วยตัวเลือกนี้ อนาคตจะเป็นยังไง ถ้าเราหยิบปัจจุบันด้วยตัวเลือกหนึ่ง อนาคตจะเป็นยังไง ดังนั้นการทำงานของจิตวิญญาณนั้น มันจะมีเรื่องที่เราไม่สามารถใช้สมองที่เรียนรู้แค่ทางโลกของมิติที่3ไปทำความเข้าใจเขาได้ หลายคนที่ผ่านบทเรียนบททดสอบและการเติบโตด้านจิตวิญญาณ เชื่อมต่อกับ Higher Self ตัวตนที่สูงกว่าของคุณได้แล้ว คุณจะงงตลอดค่ะ ว่าทำไมเขาถึงให้เราทำสิ่งนี้ ทั้งที่ความน่าจะเป็นของทางโลกมันควรจะเป็นสิ่งนั้นไม่ใช่หรอ แต่เมื่อคุณเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เรียนรู้ที่จะวางอัตตา อวิชชา ตัวตน ความมืดบอดที่เราเรียนในมิติทางโลก และเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ในความเป็นจริงเราไม่อาจรู้ว่าอนาคตที่แท้จริง เราจะเจออะไร Higher Self จึงเป็นเหมือนคนถือตะเกียงนำทางนะคะ ที่ช่วยให้เราสามารถออกจากความมืดบอดของวิชาเหล่านี้ ที่อยู่ในมิติที่3 ไปสู่วิชาที่สูงกว่า ในเส้นทางของจิตวิญญาณที่แท้จริงภายใน บางครั้งเราต้องใช้ความกล้ามากๆ ที่จะเสี่ยงกับการทิ้งบางสิ่ง และยอมจำนนต่อจิตวิญญาณภายใน เสียงที่เรารู้สึกจากก้นบึ้งส่วนลึกของหัวใจนะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะทิ้งอัตตาตัวตนของเรา เพื่อเลือกเส้นทางของจิตวิญญาณ แต่ Higher Self จะรู้ดีเสมอค่ะว่า ทางตันข้างหน้าเราไม่ควรจะเดินไปเจอมัน และแม้มันจะยากค่ะ แต่อย่างน้อยมันก็ดีกว่าที่เราจะต้องเสียเวลาไปเจอซอยตัน ซอยแล้วซอยเล่า แล้วก็ย้อนกลับมาเพื่อหาทางใหม่ด้วยตัวเราเอง มิติการทำงานของเวลานะคะ เราเหมือนตั้งโจทย์เซตชีวิต แล้วก็ บทประพันธ์เรื่องราวในชีวิตของเราอะค่ะ เอาไว้หมดแล้ว แต่เราไม่ได้เซตในเรื่องของการเลือกเสรี ซึ่งเป็นกฎของโลกใบนี้ รวมทั้งอิสระในการสรรสร้างรูปแบบต่างๆ ของการไปถึงไทม์ไลน์ จุดหมายที่เราปักเอาไว้ในแต่ละบท ในแต่ละเนื้อเรื่อง ในแต่ละตอนของหนังชีวิตที่เราสร้าง คือในมิติที่สูงกว่ามันจะมีเรื่องของการเขียนบทชีวิตที่เราตั้งใจจะลงมาสร้างในมิติที่ต่ำกว่านะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกเล่นบทไหน มันจะมีเจตจำนงเสรีในชีวิตปัจจุบันที่คุณสามารถเลือกสร้างได้เสมอ ดังนั้น สิ่งที่เราสามารถเลือกได้ มันคือโอกาสในการสร้างสรรค์อิสรภาพในชีวิตของ การ เรียนรู้ในภพชาตินี้ และหมุดหมายที่เราปักไว้ก่อนลงมาเกิด เพื่อที่จะทำงานนี้งานนั้น สิ่งเหล่านั้นมันก็ยังคงอยู่ค่ะ และเราก็สามารถที่จะไปถึงมันได้ เพียงแต่จะช้าจะเร็วจะวิธีไหนนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่เวลาของจิตวิญญาณกับเวลาของที่โลกมันมีความแตกต่างกันนะคะ จิตวิญญาณมีความเป็นนิรันดร์ ส่วนชีวิตในภพชาตินั้น มันมี อายุไข เป็นตัวกำหนด ดังนั้นความรู้สึกของ มิติที่ต่ำกว่ากับมิติที่สูงกว่า ความเบาของจิตมันจะต่างกันมาก เราอาจจะรู้สึกเหนื่อยท้อเครียดเบื่อเซ็ง เมื่อไหร่จะไปถึง ทั้งที่เรารู้สึกจากข้างในจิตอยู่แล้ว ว่ามันจะต้องถึงนะ แต่การรอคอยในจังหวะเวลาที่ใช่ มันเป็นอะไรที่โหดร้ายกับมนุษย์ตัวเล็กๆในมิติที่3อย่างเรามากค่ะ เพราะเราต้องต่อสู้กับอัตตาภายในของตัวเราเอง ในช่วงเวลาที่จิตวิญญาณยังค่อยๆเติบโตกระดึบกระดึบไปช้าๆแบบ slow motion ใจของอัตตาเรานั้นพยายามที่จะเร่งเราให้มันเสร็จเร็วๆ แต่การเติบโตทางจิตวิญญาณมันไม่สามารถ เร่งได้ เราจำเป็นจะต้องผ่านบทเรียนทีละบท เพื่อให้ประสบการณ์ในชีวิตสอนเรานะคะในการเติบโต อดีต ปัจจุบันและอนาคต จึงเป็นเหมือนสิ่งที่กำอยู่ในมือของเรา นับตั้งแต่วินาทีที่เราเกิดแล้ว และสิ่งนี้นะคะ คือเรื่องหลักๆที่เราจะพูดเนี่ยก็คือการ ตระหนักรู้เข้าสู่ตัวตนใหม่ ดังนั้น เรื่องเกริ่นไปก่อนหน้านี้นะคะ จะเป็นลักษณะของไทม์ไลน์ชีวิต อดีตปัจจุบันอนาคต แล้วก็มิติที่สูงกว่าที่เขาสามารถจะมองเห็นอนาคตของเรา หรือว่าอดีตชาติของเราได้ และเลือกเส้นทางที่ถูกต้องนะคะให้กับเรา แต่ว่าการฝึกจิตในปัจจุบันของเรานั้น เราก็มีอดีต ปัจจุบันและอนาคต อยู่ในกำมือเราเช่นเดียวกันนะคะ อดีตนั้นมันจะเป็นเหมือนกับแพทเทิร์นของสิ่งที่เราเรียนรู้มา ทั้งการสั่งสม กิเลสเก่าๆในจิต รวมไปถึงการเรียนรู้ณปัจจุบัน ที่เรายังจำได้ผ่านภพชาติปัจจุบันนี้อยู่ ซึ่ง ถ้าฟังไป 2 EP ก่อนหน้านี้นะคะ เราจะเน้นย้ำเรื่องของเงื่อนไขอัตตาตัวตนสิ่งที่เราเรียนรู้มาในอดีตมากๆ ใครยังไม่ได้ฟังกรุณากลับไปย้อนฟังให้หน่อยนะคะ จะได้เก็ตง่ายๆขึ้น เพราะเราเรียงลำดับ EP เพื่อให้หลายๆอย่างอะค่ะ มันค่อยๆต่อยอดคำพูดไปทีละประโยคประโยค ก็เลยทำเป็น EP ต่างๆออกมา ทีละ EP นะคะ เพราะงั้นอันไหนที่ฟัง EP ล่างๆ แล้วเหมือนไม่เข้าใจให้ย้อนกลับไปฟัง EP ต้นๆนะคะ จะได้เข้าใจง่ายขึ้น และสิ่งที่เป็นเงื่อนไขของอดีตที่ฉุดรั้งชีวิต และมุมมองที่เรามีจากการสร้างในอดีตของเราเนี่ยแหละ มันคือส่วนหนึ่งของการดำรงอยู่ในปัจจุบัน และเป็นเงื่อนไขที่ฉุดรั้งการตัดสินใจในอนาคตกับเราด้วย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถจัดการด้วยตัวเราได้ แต่เรื่องของไทม์ไลน์ในอนาคตที่เราจะจัดการแบบ Higher Self มันอาจจะทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัวเราเองยังติดอยู่ในลูปของการมีม่านของอวิชชาในมิติที่3บังตาอยู่ และเราต้องค่อยๆพัฒนาตัวเองเพื่อกระเทาะตัวตนที่แท้จริง ข้างในของเราออกมานะคะ ดังนั้นช่วงเวลาของการฝึกฝนการเรียนรู้เพื่อตระหนักรู้ตัวตนที่แท้จริงของเรา เพื่ออัปเดตนะคะตัวเรา ไปสู่ตัวตนใหม่ที่ตื่นรู้มากขึ้น เราจึงต้องเรียนรู้นะคะ อดีตของเราเพื่อปรับปลดเงื่อนไข ที่ทำให้เราไม่สามารถเลือกอนาคตที่ดีให้กับตัวเราเองได้ ปัจจุบันเราจึงมีเงื่อนไขของอดีตที่ฉุดรั้งเอาไว้ และเป็นปัจจัยให้เราเลือกเส้นทางในอนาคตของเราด้วย หากปัจจุบันเราเคลียร์อดีตที่ผ่านมา ให้จิตของเราผ่องใส ยอมรับ มองเห็นความเป็นจริง และอนุญาตให้อดีตที่เลวร้ายดำรงอยู่กับตัวเราด้วยความตื่นรู้และเข้าใจ เราจึงจะสามารถนะคะที่จะมีอิสรภาพในการตัดสินใจใช้เจตจำนงในการสร้างสรรค์ชีวิต ที่เรามีในมิติที่3เนี่ยแหละ สร้างอนาคตที่เราปรารถนาได้ โดยที่ไม่ต้องไปกลัว ความรู้สึกผิด ความรู้สึกของคนอื่น ความรู้สึกของศีลธรรม หรือแม้กระทั่งกรอบบางอย่าง ที่ช่วงเวลาปัจจุบันมันอาจจะไม่ได้สอดคล้องในช่วงเวลานั้นแล้ว เรื่องศีลธรรมเนี่ยเราพูดในช่วง EP 2 EP ที่แล้วนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการย้ายเนาะจากประเพณีประเทศหนึ่งไปสู่ประเทศหนึ่งเราก็ต้องเปลี่ยนวัฒนธรรม เปลี่ยนกรอบจารีตศีลธรรมอะไรที่มันสอดคล้องกับแต่ละประเทศ เพื่อให้การเติบโตเนี่ยมันไปได้ และก็แม้กระทั่งนะคะ การเจอประสบการณ์บางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถเอากรอบของจารีตประเพณีเดิมๆมาใช้กับชีวิต ที่เราจะต้องเติบโตในช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเราเจอกับประสบการณ์ที่มันโหดร้าย จนเราไม่สามารถที่จะดำรงอยู่กับ ลูปเดิมๆที่เราเชื่อมั่นศรัทธาได้แล้ว อันนี้มันอาจจะไม่ได้เกิดกับทุกคนนะคะ แต่บางคนที่แจ็คพอตจริงๆกับการเรียนรู้ชีวิตเนี่ย บางครั้งกรอบต่างๆ ที่มีในชีวิต มันเป็นบ่วงที่ทำให้เราไม่สามารถใช้ชีวิตอย่าง เป็นมนุษย์จริงๆได้ ดังนั้นทุกสิ่งไม่ใช่สิ่งที่เราจะสามารถยึดถือได้เลยค่ะ มันคือการไหลไปกับกระแสของชีวิตตลอดเวลา และเมื่อเราวางตัวอยู่กับปัจจุบันขณะจริงๆ เราต้องปลดทั้งหมด ที่เป็นบ่วงของชีวิตในอดีต เราต้องปลดการเรียนรู้ ที่เรายึดมั่นถือมั่นเอาไว้ มันไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ยึดถืออะไรเลยนะคะ แต่เราจะไม่กำอะไรเอาไว้ในมือจนแน่นเกินไป ทำให้เราไม่สามารถเห็นโลกตามความเป็นจริงได้ จนทำให้เราไม่สามารถยอมรับชีวิตจริงที่เราเผชิญได้ การยึดถือจนมั่น และแน่น มันเป็นการทำของอัตตาตัวตน ไม่ใช่การทำของจิตวิญญาณภายใน ความเป็นมนุษย์นั้นไม่มีขาวหรือดำ เรามีแค่ความจริงของธรรมชาติชีวิตเท่านั้น และทุกๆการเรียนรู้ในอดีตของเรา มันคือตัวเราณปัจจุบัน และจิตใต้สำนึกของเราเก็บทุกอย่างทุกประสบการณ์ของจิตวิญญาณ ไม่มีอะไรที่ตกหล่นเลยแม้แต่อย่างเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีไหนในโลกมิติที่3ที่มี ก็ไม่สู้จิตวิญญาณภายในของเรา เพราะจิตวิญญาณคือต้นกำเนิดธาตุ จิตวิญญาณคือต้นกำเนิดเทคโนโลยี จิตวิญญาณคือต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่ง ดังนั้นไม่มีคอมพิวเตอร์เครื่องไหนจะมาล้ำหน้ากว่าจิตวิญญาณภายในของตัวเราเองอยู่แล้ว เพราะงั้นนะคะ ทุกสิ่งที่คุณทำ คุณอย่าคิดว่าสักวันคุณจะลืม มันไม่เคยหายไปจากจิตวิญญาณภายในของคุณเลย วิธีการแก้และสำนึกผิด ไม่ใช่การไถ่บาปด้วยการรู้สึก เจ็บปวดทุกข์ทรมาน ซ้ำเติมตัวเอง แต่มันคือการ กลับไปเข้าใจความเป็นธรรมชาติของชีวิต แล้วคุณจะปลดล็อกอดีต เพื่อไปสู่การเลือกสรรสร้างอนาคต ที่เป็นอิสระอย่างแท้จริงได้ ปัจจุบันที่เราใช้ชีวิตอยู่ เราไม่ได้อยู่แค่ปัจจุบันเท่านั้นค่ะ เราเกิดขึ้นทุกอย่างพร้อมกัน ทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคต มันอยู่กับเราเสมอ อนาคตอยู่ในกำมือของคุณเสมอ และทุกการเลือก ในปัจจุบัน คือการที่คุณสรรสร้างอนาคต และทุกๆการเลือกในปัจจุบัน คือเงื่อนไขที่คุณเรียนรู้มาจากอดีต อดีตจะอยู่กับเรา ไปตราบชั่วจน วันสุดท้ายของจิตวิญญาณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ไหน มันก็ล้วนฝังอยู่ในจิตวิญญาณของเราทั้งนั้น ดังนั้น เราแค่เรียนรู้ค่ะ ที่จะอยู่กับมันอย่างเข้าใจ เมื่อเราตระหนักรู้สิ่งต่างๆ เราจะสามารถสรรสร้างใหม่ เลือกใหม่จากประสบการณ์เดิม และเติบโตเป็นตัวตนใหม่ ที่เราปรารถนา หรือแม้กระทั่ง เป็นตัวตนที่ เข้าถึงความจริงแท้ในการตื่นรู้ได้มากขึ้น ดังนั้นนะคะ เวลาที่เราหายใจทิ้งณปัจจุบันไปเรื่อยๆ เรากำลังผลิต อดีตและอนาคต ไปพร้อมๆกันในเวลาเดียวกัน โดยที่เราไม่เคยรู้ตัวเลย โดยที่เราเอาแต่คิดว่า อนาคตมันยังมาไม่ถึง และอดีตมันผ่านไปแล้ว เมื่อไหร่ที่เรา ประมาท เราจะไม่รู้เลยว่าทุกๆปัจจุบัน คือการที่เรากำและแบ ความยึดมั่นถือมั่นในอดีต อยู่ตลอดเวลา และก็เป็นการที่เรากำ อนาคต ที่เราตัดสินใจ และการแบ ก็คือการปล่อย อนาคตที่เรามุ่งหวัง ไปพร้อมๆกัน ถ้าหากปัจจุบันคุณนิ่ง แน่วแน่ไม่ประมาท เส้นทางในอนาคตที่คุณสรรสร้าง มันจะมาถึงค่ะ แต่ถ้าหากมีอดีตที่ฉุดรั้งไว้ ปัจจุบันนั้นสำคัญที่สุดคือการที่คุณต้องเคลียร์ใจคุณเองจากอดีต เพื่อเลือกอนาคต และก้าวไปสู่อนาคตได้ ตามใจที่คุณปรารถนา การที่คุณตระหนักรู้อยู่เสมอว่า ทุกๆลมหายใจของเรา เราไม่สามารถประมาทกับอดีต ปัจจุบันและอนาคตได้ มันจึงทำให้เราสามารถตระหนักได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นไทม์ไลน์เวลาไหนของชีวิต มันก็คือปัจจุบันขณะของเราเนี่ยแหละ ที่เราต้องเรียนรู้และเลือกการสรรสร้างตลอดเวลา ตัวตนของเราถูกหล่อหลอมมาจากประสบการณ์ในอดีต และอนาคตของเราถูกหล่อหลอมมาจากชีวิตที่เรา เลือกในปัจจุบัน การหล่อหลอมตัวตนไปเรื่อยๆนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเสมอค่ะ เราจะใช้ประสบการณ์จากอดีตไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ใคร่ครวญเลยว่า อันไหนที่มันเหมาะ อันไหนที่มันทำให้เราเติบโตในปัจจุบันได้มากสุด มันจะทำให้เราติดกับเงื่อนไข อดีตที่ฉุดรั้งเรา ทำให้มุมมองของเราไม่เปิดกว้างพอ ที่จะมองเห็นโอกาส และความเป็นจริง ที่จะทำให้เราสงบใจและเข้าใจสถานการณ์ของชีวิตได้ ดังนั้น หัวข้อวันนี้ก็คือ การที่คุณตระหนักรู้ว่าอดีตปัจจุบันอนาคตมันอยู่กับตัวเราเสมอเนี่ย มันทำให้เราไม่ประมาทกับชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเก่าๆในอดีตที่มัน คอยแต่จะผุดขึ้นมาให้คุณนึกถึง ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ก็ตาม ปัจจุบันคือสิ่งที่คุณสามารถเลือก ในการสรรสร้างมุมมองในอดีตใหม่ๆได้ และเมื่อคุณปลดล็อกความกลัวเงื่อนไขอดีตที่ฉุดรั้งคุณไว้ คุณสามารถ มองเห็นโอกาสในอนาคตได้มากขึ้น เลือกสร้างอนาคตในแบบที่คุณรู้สึกว่ามันอิสระมาก มากกว่ากรอบเดิมๆที่คุณเคยติด จากอดีตเก่าๆที่เราเรียนรู้นะคะ มันจะช่วยให้ชีวิตเราก้าวเดิน อยู่บนเส้นทางของจิตวิญญาณได้อย่างมั่นคง ไม่ประมาทกับชีวิตนะคะ ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตาม อดีตมักจะแจ้งเตือนในชีวิตของเราเสมอ อดีตที่เราเคยเรียนรู้ มันเป็นผลที่ทำให้เราเกิดการตอบโต้ตัดสิน ในชีวิตทุกลมหายใจค่ะ ดังนั้นอย่าประมาทกับอดีต ปัจจุบัน และอนาคตที่คุณจะเลือกนะคะ ใครที่สนใจการเรียนรู้เพิ่มเติมสามารถเข้ามา เช็คดูเรื่องของคอร์สเรียนนะคะ ผ่านทาง Channel Minerva tarot นะคะ ใน playlist คอร์สเรียน หรือว่าจะติดต่อมารับการโค้ช และการดูดวงเพื่อปลดล็อกปัญหาความทุกข์ใจความสับสนในชีวิต เพื่อก้าวเดินต่อไปในเส้นทางของจิตวิญญาณได้นะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ